สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม ช่องระบบเสียง PA ทีมงาน กิตติพงษ์ Music Channel พาพี่น้องเฮามากินนำกันอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เมนูมีหยังแน่เนาะแม่บ้านมื้อนี้
จ้ะ มื้อนี้ลาบหมูแซ่บๆ ค่ะ ต้มซี่โครงหมูใส่ผักกาดดองค่ะ ห่อหมกไข่มดแดงใส่ผักหวานจ้ะ ของหวานเฮาก็มีลอดช่องกะทิสดค่ะ ใส่ข้าวต้มด่างนำค่ะ แตงโมค่ะ กล้วยค่ะ
ผักแกล้มรวมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวช่องระบบเสียง PA ก็ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ฝากพี่น้องเฮาเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อพี่น้อง เบิ่งแยงกันเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาพี่น้อง บ่หลายอย่าห่าง กินข้าวกินน้ำนำกันเนาะพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คน บ้านใกล้บ้านไกล บ้านเมืองนอกเมืองนา กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มาพี่น้องลงมือ ตรงนี้ก็มีลาบหมูพี่น้อง ผัก
อืม
เฮ้ย
หอมเหลืองมันหวาน คำใหญ่
ฮ้อนหลายพี่น้องนะ บ้านเมืองเฮา เข้าหน้าฮ้อนเต็มตัวแล้วฮ้อน อือหือ ซี่โครงหมูน้อง เบิ่ง ไก่มันได้กันพี่น้อง ก็เด็ด ความฮ้อนเฮาก็มา
หมกไข่มดแดงใส่ผักหวาน
สุดยอด ฮ้อนขนาดน้องเอ้ย เบิ่งหมกไข่มดแดง เริ่มครับ โอ้ย ถึงคำบรรยาย แซ่บหลายพี่น้อง เด็ดๆ เลย
ใส่ผักหวาน ใส่ใบยอห่อฝนเลย แซ่บๆ เผื่อเพื่อนอยากกินห่อหมกไข่มดแดง ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง แซ่บ
เมนูที่หากินแบบสุดยอดเนี่ย ของสูง
ผู้ใดมักหน่อไม้ก็ใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ใส่หน่อไม้ ใส่หัวปลี
สุดยอดเนาะ
มันอยากกินใส่ผักหวาน
เมนูขายดีบ้านเฮาเนาะ
เอาอยู่
แม่บ้านเฮ็ดไปขายเนี่ยสุดยอดเลยพี่น้อง ของหวานนะพี่น้อง
เอาออก
ผมบ่กินหมอลาบ
กินไข่มดแดง
โอ้ สุดยอด เริ่มแล้ว ของหวาน แบบฮ้อนพี่น้อง โอ้ ฮ้อน ฮ้อนแฮง สุดยอด หอมมันนัวเลย แต่มื้อนี้บ่หวานปานใดพี่น้อง
มันบ่คนเข้ากันบ่เหรอ
จักบ่หวาน มาแบบลืมใส่น้ำตาล
โอ้
เดี๋ยว <coughs> ตะคนมันอันนี้
กดน้ำตาลได้เหรอ
เนาะ บ่หวานลืมใส่น้ำตาลเนาะ
อย่างม่วง ยองใส่รส
หวาน
ใส่หอดบ่
กินเบิ่งบ่เหลือบ่มีหวาน
อิ่มน่ะ ไปนี่แหละ
ลืมใส่น้ำตาล
ปวดหัวนะ
นี่ หมากหนึ่ง
พอแล้ว
เด้อ หมู่ 10
ฮอดส่ำนี้ละ
ไปบ่ฮอดหมู่ 10 อีกแล้วพี่น้อง ฮอดหมู่ 7 เด้อ ครับผมก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ กินไปพองฮ้อนพี่น้องเอ้ย ครับผมก็แซ่บๆเหมือนกันครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเด็ดทุกเมนูพี่น้อง ไปบ่ฮอดกล้วย ครับผม ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องระบบเสียง PA นำเลยครับพี่น้อง เบิ่งแยงกันเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผม ก็พบพ้อกัน EP หน้าเนาะพี่น้อง EP นี้ปิดไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า